สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประวัติศิลปินนักแสดงชายจากเกาหลีใต้ ซอคังจุน เขามีชื่อจริงว่าอีซึงฮวาน หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักเขาในเรื่อง When the Weather is Fine คังจุนเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม คังจุนศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยดงโซ สาขาการแสดง คังจุนเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกวงเซอร์ไพรส์ที่มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนได้แก่ อีแทฮวาน ยูอิล กงมยอง คังแทโอ และซอคังจุนนั่นเองค่ะ คังจุนเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยผลงานการแสดงเรื่องแรกของเขาคือ To the Beautiful You จากนั้นเขาก็ได้มารับบทหลักครั้งแรกในซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Cunning Single Lady ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับบทพระรองของเรื่อง ซึ่งจากการแสดงของเขาเรื่องนี้ทำให้ได้รับรางวัลนักแสดงหน้าใหม่อีกด้วย ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปเข้าร่วมกับรายการวาไรตี้สุดฮิตอย่าง Roommate และรายการ Law of the Jungle ด้วยคาแรคเตอร์ที่เป็นคนสนุกสนาน เป็นมิตร และไม่ห่วงภาพลักษณ์ ทำให้เขาสามารถครองใจผู้ชมได้อย่างไม่ยากเย็น เช่นเดียวกันกับความสามารถทางการแสดงของเขา ที่แม้จะไม่ใช่บทนำ ก็สามารถทำให้คนดูอินไปกับการแสดงของเขาได้เช่นกันค่ะ และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เขาโด่งดังเป็นพลุแตกจากบทนักเปียโนยอดอัจฉริยะ ในซีรีส์เรื่อง Cheat in the Trap และในปีเดียวกันเขาก็ได้มารับบทพระเอกเต็มตัวเป็นครั้งแรก ในซีรีส์เรื่อง Entourage ที่รีเมคมาจากซีรีส์อเมริกันในชื่อเดียวกัน หลังจากนั้นคังจุนก็ได้ฝากผลงานซีรีส์ต่างๆไว้อีกมากมาย อาทิเช่น Are You Human? The Third Charm Watcher ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาก็ได้มารับบทนำในซีรีส์โรแมนติกดราม่าเรื่อง When the Weather is Fine ที่ประกบคู่กับนักแสดงสาวพักมินยอง และในปัจจุบันในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คังจุนกำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ให้แฟนๆได้ติดตามกันในเรื่อง Grit ค่ะ และนี่เป็นประวัติเพียงส่วนหนึ่งของซอคังจุนเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะฝากแฟนคลับของซอคังจุน ติดตามผลงานต่างๆที่จะมีขึ้นในภายภาคหน้าด้วยนะคะ ท้ายที่สุดอยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ